มาพี่น้องครับ โอ้ย กับบรรยากาศโคตรเท่เลยท่านประธานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศซอยจุ๊หน้าโฮมสเตย์ท่านประธานครับพี่น้องครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกแล้ว มาพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยว นี่ ใส่ครับเขาเลย นี่เนื้อ โอ้ย แจ่วเพี้ยเอเล่ครับพี่น้องครับ
แนวใดกินแนวนั้น
จัดอย่างงามเลยยายแดงมื้อ
แซ่บบ่แจ่ว
แซ่บแซ่บแซ่บ ครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์กำลังโพล้เพล้ ใกล้จะตกดิน บรรยากาศซันเซ็ตครับ เสียงนกเสียงกาครับพี่น้อง
ชมวิวทิวทัศน์ท้องทุ่ง ท้องทุ่งนาเนาะ
นั่นไป
พุ้นน่ะ ตะเว็นพวมสิตกดิน บรรยากาศที่เงียบสงบ
ครับ บรรยากาศตะวันใกล้จะตกดิน หน้าโฮมสเตย์ท่านประธานครับ เราก็มานอนอยู่นี่ล่ะ แต่ละคืนก็ได้ เห็นบ่มุงอากลากอยู่ <laughs> ฮักแพงกันคือเก่าล่ะ นอนคนละหม่องซื่อๆ ตับหวานเถาะ
กินข้าวกับหยังก็บ่แซ่บคือซอยจุ๊
แม่น โอ้ เจ้าเฮ็ดแจ่วแซ่บเลยเหรอมึง
โอ้ ก็บ่แซ่บซุมื้อนั่นติ
แซ่บกว่าซุมื้อดีมึง
มันบ่เผ็ดบ่
แม่น
ข้อยรู้แล้วว่าเจ้าบ่มักเผ็ด กินข้าวแล้วนอนบ่บัดนี้
กินข้าวย่างกันเรื่อยๆแล้วเถอะ
ตายแล้วข้อยก็เมียเฮือนข่อยพุ้นล่ะเนาะ
เจ้าก็เมียเฮือนเจ้า ข่อยเป็นเมียเฮือนข่อย
เฮือนเจ้าเฮือนข่อยหลาย
จ้า จ้า เฮือนเดียวกันครับพี่น้องครับ มา
วิวโฮมสเตย์ท่านประธาน โฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์ฟางล่ะพี่น้อง ไว้ให้ควาย
บี้ใกล้สิออกลูกอีกตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง
มันสิเกิดมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่เฒ่า
ใกล้จะได้กินอ่อมน่องควายอีกแล้วพี่น้องครับ
ระวังไว้เด้อเจ้า
ตับหวานหวานสดๆ พี่น้องครับ ปุ๊ มา กรนกรน
เจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้ กินเด้อพี่น้อง ซอยจุ๊แล้ว แม่นธรรมดาเด้ <laughs> สุดกินซอยจุ๊กะเท่เท่พี่น้อง <laughs> ซุมื้อนี้เพิ่นเท่เด้พี่น้อง
แม่นครับ
สังเกตบ่พี่น้อง สังเกตท่านประธานบ่ เอาล่ะ เป็นหยังเขา
ท่านประธานก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามท่านประธานกับยายแดงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณไปอย่างหองครับพี่น้องครับ
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ